สบายดีสุขสุขคนเนาะนี่ก็ถือว่าอ่าอีกเมื่อหนึ่งที่ว่าทาวอรได้ออกมากินข้าวอยู่อาหารอาหารเนาะแต่ว่าก็เป็นอยังคือใส่แมสก์ก็ย่านอยู่แต่กระยากระทำมุมต้มถือว่ากับบริีญยังมากมายซิวซิวครับกับผ <c oughs> ลักกินแต่ละมือ่อ น้อพี่น้อชื่อว่าเมื่อนี้เป็นยังไงไม้มากินเขาอยู่อันศึกษาการเดนโดยลูขึ้นจากมากนี่แหละเนื่องอันท้าวเองกะได้ไปถ่ายละครเมื่อวานนี่เนาะไปถ่ายอันนังละครสั่นอันนั้นเนาะโอ้โบทนออกกันไอเทียนภาษางีนี่งชื่นับภาษาและอันมาตื่นตื่นยามมัอเ้ามากกับชื่อว่าตื่นเมื่อเห็นอันแม่งทำพีเนาะพี่น้อ มาจับอยู่ในรถอ่ารถมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถจักรของออของทาวนอนะเนะเาะกับโบสบายใจเนาะเนี่ว่าเห็นแม่หันแต่ข้าวพ่อข้าแม่ครัแต่ข้าวพว่อข้าแม่ครัก็ถือว่าถ้าเห็นแม่งฮามพีแหละร้อยร้อยร้อยีอย่หนึกับโบหยากกันบบหยากค้าอย่างแม่แล้วเนาะยันมีอ่าเขาเอื้อนมาเนี่ยยันมีเคาะมีเข็นเนาะแม่เพราะฉะนั้นแหละทาวอนก็ถือโอกาสเมื่อเส้าในมา มาเบิ่งก้าแม่นเนาะน้ำมันพอใหญ่คามวน <c oughs> แล้วก็เป็นเป็นแนวทางเป็นแนวทางที่ดีเนะ <c oughs> าะแม่นมาว่าแล้วเพิ่นกว่าสซีมิโซกมิลาเป็น่าตรงกันขามครับอันอันที่เขาว่าจะมีเคาะเนาะเพราะว่าโซกญ่จะเข่าเนอะท่านผู้ชมสงสัยว่ายานสีได้ยันหนังอ่าละครสัตนเ์เทาย่านได้ ยัานในลาดวิวอยู่ย่านในลาดวิวอยู่เนาะจากไั้ก็ฝากติดตามเนาะท่านผูน้ชมหนังสั่นๆสื่อความหมายออกจากชีวิตจริงของอ่าทาวอรเองเนาะ,นะ<จ>ก็คือเรื่องนี้ชื่อว่าพอแสงเนาะเพราะฉะนั้นแล้วถือว่าก็ฝากอ่าฝากฝากซ่องกบรแม่นหรือว่าฝากอ่ายังเทิดฮะฝากซ่อง ฝากติดตามช่องทาวบอลบวกพะวงในเดิมพี่น้องเด้อเออในการถัดตามช่องบ้านเจนะพี่น้องเพราะว่าส่องทาวบอลบวกพะวงมันอย่างเงาเนาะแม่มันบ้าเจนไล่สาระพี่น้องบ้าเจนมีค้ามคีข้าเห็นว่มาอย่างเดียวมันมีคอนเทนต์พี่น้องเอ้เนี่ยเพรตั้งคอนเทนต์ไม่สำหรับส่องบวพะวงตั้งคอนเทนต์เกี่ยวกับสอยเหลือคนนะพี่น้องแล้วก็เห็นนางสั่นขึ้นมามันสื่าอะไรเป็นซองคอนเทนต์อีกแล้วแล้วมีอันมีนีเนี่ยปะ หัวเปล่าเนี่เออโอ้ยเงินว่ากังวลมากเนี่ยพ่หัวหน่ะก็ได้เออแก่ซิมีแบบขเขาได้กับเพื่อนนะพี่น้องหนึ่งซอยเหลือคนสามซอยข้าวเหล้าข้าวเบียบร์ข้าวเจ้าตักสิผ่านเนาะแล้วก็ขั้นจากผ่านก็ซอยข้าวเหล้าข้าวเบียร์แม่เออเออ,เอ,อ,เอ,อแม่นึกดูว่าเอออะไรก็การนั้นแล้วพี่น้องเอออ่าแต่ตอนนี้ก็คือได้ใจของเพื่อนเนาะเป็นว่าสอยเหล้าข้า แต่ว่าถ้าวนบอกไปเลยว่าซอยได้แต่ว่าเก้าสิบกัสบเปถ้าวอนซอยสิบเปอร์ซบาเจอ,อก <laughs> เก้าเปอเซย้อ,อนู่นอ้าวอาหารกับกินเ o ามาแล้วนนมียังกันน้องมันเนี่ยมีเท่านี้มีเท่านี้วะ่างยางยายอมมาติดัวเพราะมเป็นหัวบนน่นสร้างว่าบอามาิดยางเบาวเจพันตาสวดเอาอย่างบริกิน ว้าวไปยังนี่พ่เจ๋อดิ๊บๆเจ้าเด็กน้อยจ้าน้ำลายไหลเนาะอันนี้คลองเล็กๆอันนี้คองคลองคลองมุ้งเอ๊ะเฮ้ยนี่น้องท่านผู้ชมถือว่ามาอีกแล้วอาหารเราเรียกว่าจอบเปล่าจอบเปล่าพี่น้องตอนนั้นเาตอนนั้นท่านว่นไทยพระทานนอนถือว่านี่ก็เป็นการกินแหละพี่น้องมีหอยนางรมทรงเครื่องแล้วก็มีกุ้งแช่น้ำปลา อาหารจานเด็ดของทึกซากะเด็ดเนาะเป็นที่ว่าอาหารทาวอนมากกินดิบนี่จานเด็ดก็ถือว่านี่จานเด็ดเดี๋ยวเดี๋ยวทาวอนจะกินให้เบิ่งพี่นนน้องี่จเดด็มานหน่อยัซีมาะนี่จานเด็ดนั่นลุงนี่เขาเอินจานเด็ดผ่านเป็นซีมีจางขวดอะไรเต็มรลอดเพิ่มแซ่บครับทุกทชม แนะนำได้เลยว่ะเมนูเนี่ยทาวอนไปกินมาหลายแล้วมีที่นี่นที่เดียว <ใน S 1> ที่ว่า,าถูกดรอแบบถูกปากนี่อาหารจานเด็ดอา,อา<ส>น้นองแอ้มอ่ะสี่แล้วน่ะได้เวลามารับประทานอาหารตอนเที่ยงแล้วดอกพันปุ๊บมุกมักเป็นเดี๋ยวเดียวใส่กับควอนี่แหละมึงอย่าไปอีกไปมึงอย่าไปอีก วายลูกสาวกันเบิ่งเมือ่อชาวว่านที่กินให้เบิง่งผู้ชมบางคนกับติกินดน้ำลายน้ำหย่ดอกนี่ถือว่าเป็นหอยนางรมส่งเครื่องนะพี่น้องแต่ว่าปวดมากมีวิสอดกันอืมอ่าทอดกั่ใช่ใมีอะไรใส่ให้หมดพี่น้องทุณผู้ชมไปที่ว่าอ่ากำลังรับงารคือทาวอนกันให้ น้ำลายเปนน้ำก,ออกันเนาะนี่ไม่ค่ะหนูจะออกกล้องประการประการ นี่เราทานผู้ชมการที่เข้าได้ออกมากินอาหารข้างนอกก็คือว่ากินก้อนเนาะกินก้อนเนาะมันจีเป็นอาหารที่ว่า,าแป,กแปกลกๆหรือว่าอาหารที่ที่แซ่บอะไรเนาะก็กอย่างให้ท่านผู้ชมได้กันจีดตาม่น,นอนว่าถ้าวอนคือบลาไทยตอนกินเนี่ยว่าถ้าวอนกินค้าน้อยหรือค้าใหญ่นี่แหละเนาะท่านผู้ชม อาวอนกินให้เบิ่งแล้วแต่ว่าเราสิมากินตัวนี้ตัวเนาะมันคือเป็นกุ้งแซ่ดน้ำปลาเหี้ยมันเป็นไรไม่ได้มันอยู่ในนี้เนาะประกอบด้วยกระเทียมหัวใหญ่แล้วก็อันน่ะกระหล่ำเหมือนกับบุฟี่เนาะเหมือนเนาะกระหล่ำแห่เนาะปกติจะมีกระหล่ำแห่เนาะแต่ผู้ชมวันนี้กับโบเป็นอยังแซ่บคือเก่า นออนไปทำหญงๆให้พี่ไห้น้อเขาส้มมากินกันเลยมนต้องไอมนต้องไอมีไอพูดไอยาัดเจ้านั่นไอไปชอจอบไรเยอะนะมึงชอปป้ชื่อวาป่ามากแล้ว รถเด่นหรืเปล่าเบิดแล้วเกอไกูมุ้งไม่กูกินแน่เอออย่ามาให่แยจะมากัด์ัเตอนนี้่้องว่าไปว่าไปแล้วนี่กินอย่างเดียวเผ็ดเผ็ดนี่อย่างโน้นเขาบอกน้อยยังไปเนาะกล้าแจ๋วนี่ค่ะมันห่อนี่ที่ถึงน้ำร้อนที่ถึงความชื้นเอาไปทั้งมือคนละ มึงเดือนเข้าแบ,บมายเ,าเ,าองเงาอยอดลกเอาอยังไปไมบอกข้าใจอยังให้ออ,อนี้ยัเผขลขอยังถือลงนูง้นอ,อย่าลืมตัวนี้ที<อ>่กินกับหอนน้นเนะถือ้อง,งอ้ำเด้เัมย่างโง่เด้เยยังเอล้อกนะน,น,น้ำลายนึงด้ รดพุ่มตังอะไรรึแบตลุงสิบรดอ่ะเออว้าวสองเสียวพาเลาะมานำหลังเนาะสวัสดีพี่น้องแล้วห่วยห่วยนุ่งกระหนักกระนักสวัสดีพี่น้องนี่ก็เท่ากับว่าสองสองเสียวพาเลาะคไม่นี้ก็มาพ่อๆกับ่องสองเสียวพาเลาะคือเก่าคือเดิมเนาะพี่น้องแต่ว่ามาอยู่ในช่องขาวอนนั่นเองกดสับตะไคร้ให้เพื่อนด้วยนะครับสามสองสองเสียบด้วยพี่น้องเนื้อเน้อภาษา ภาษาไทยสองเสี่ยวพาเลาะเด้อพี่น้องเออก็ถือว่าเป็นแม่ห้างทั้งสองแมนม่ห้างลูกติ๊ดนะพี่น้องเอกับหาเสากินข้ามนะโอ้ยแต่ใครตัวหาจากคนหาเสากินข้าวฮะใครอินอยูสงสารอินบล็อกมาทั้งใต้ยูทูบนะครับผมอ้าวถือว่ากะบรรยากาศอ่าสาวสองเสี่ยวพาเลาะเพคนไหนนำมาที่หลังแต่ว่าเฮาดื่มไปแล้วเขากินไปแล้วเนาะ นี่ก็สร้างใหม่เพิ่นพิเศษเหมือนเดิมเนาะที่เลือแล้วก็เพิ่นกระจายเองเมือก็เดิม่เมห่ือก็เดิมแ่เป็าง่เนพิเศษใรจาเมือก็เดียว่าเลโดนี่เราทำส้อมเทวากะเซตปรึกษาการเด้นนก็มเป็นหางคองลางอันดอนนี่น้อง ทำแล้วอวยแนยอวยโอ้กระทื่ากินอิ่มน้ำสำาําร้านมาอนะอิ่มจังจ่ายครบอิ <laughs> อ่มจังจ,จ่ายครบโอเคเราทำส้มถือว่ามีกะบวกเฮาก็ได้กินอิม่มเรียบร้อยปรึกษากาเดินอาหารแซ่บเครื่องดื่มอร่อยคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับคลิปนี้บายบ